วันนี้เป็น วันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2553 ก็เดินทางมาจากตาพระยา มาทาง คลองหาด ตอนนี้ก็เดินทางมาทาง อำเภอกิ่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ก็ขึ้นมาบนพระธาตุองค์แสนที่ อยู่บนยอดเขานี่ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมสวนป่ากรรมฐานโลกทิพย์มาสร้างไว้นี่ โดยหลวงปู่กอง ท่านอยู่ทางอีสานท่านมรณภาพไปแล้วเวลานี้ท่านก็มาสร้างเอาไว้แล้วก็ได้ นำก้อนหินที่เป็นรอยพระบาท ที่ได้มาจากหินกองจังหวัดสระบุรีมาบรรจุไว้ ซึ่งภายในเราก็สามารถเข้าไปชมได้ นี่เป็นบริเวณโดยรอบมีเจดีย์สี่ทิศบริวาร บนนี้ก็เป็นสวนยางพาราบ้างสวนเงาะสวนทุเรียนบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นสวนยางพาราเลย นี่เราเดินไปข้างในภายในพระเจดีย์ สร้างไว้เป็นแท่น แล้วก็ท่านได้นำก้อนดินก้อนหิน ที่เป็นหิน แก้วเขี้ยวแก้วหนุมานมา ประดิษฐานไว้อยู่ภายใน พระเจดีย์เนี่ยที่เป็น ที่โล่ง เราจะเห็นก้อนหินประมาณทัก5 ก้อนมีก้อนใหญ่อยู่ตรงกลาง เป็นหินเขี้ยวแก้วหนุมาน นี่เราก็ดูโดยรอบ ก็ก้อนหินนี่ก็แตกกันเป็นชิ้นชิ้น ก็ไม่ได้ประกอบออกมาเป็นรูปรอยพระบาท ถ้าเมื่อกี้ อาจารย์ที่ดูแลท่านเล่าว่าไงนะท่านได้มา
ท่านไม่ได้หินกองนะตามที่ท่านเล่า แล้วก็ดูเหมือนว่าหลวงปู่กองจะเอาพุทธรูป แลกเอาก้อนหินพุทธบาทให้มาครับ
เอางั้นเหรอ
แล้วท่านบอกว่า
เขาขุดพบท่านก็เลย ขอมาที่นี่แล้วก็เอาพุทธรูปให้ไปที่โน่นนะ
ครับ
ที่หินกองสระบุรี แล้วไงนะ
ที่ท่านเล่าว่าเป็นพุทธบาทสี่รอยด้วย
ว่าอย่างนั้นเหรอ
ครับ
ดูคล้ายอย่างนั้นนะ โอ้
ก็เป็นที่ไม่เหมือนใครนะเป็นหินแก้วหนุมาน
เป็นหินแก้วเป็นหินที่แข็ง นี่เราถ่ายโดยไกล ก็วางเรียงอยู่ที่นี่นะ ตอนนี้เราก็ ห่มผ้าสีทองสวยงามนะล้อมรอบ ฐาน รอยพระพุทธบาทที่หักอยู่เป็น4-5 ท่อนนี่เป็นหินแก้วหนุมาน เมื่อกี้นี่ตอนที่เราให้เด็กนำทางที่เรา ขึ้นมาจากสำนักสงฆ์ทางด้านข้างล่างนะ เพราะนี่สามารถเอารถขึ้นมาได้ ปรากฏว่าเป็นไงบ้างอะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราก่อนจะขึ้นมาเนี่ย
ท่านให้เด็กนำทางออกมาแล้วก็มา
ให้เด็กนำทาง
ออกจากศาลาการเรียนก็ปรากฏว่ามีฝนปล่อยลงมาครับ
งั้นเหรอ
เป็นที่อัศจรรย์นะ
ปล่อยลงมาไม่นานนะ
ว่าครับไม่นานครับ
แปลกมากเลยนะ ก็เลยพวกเราก็ว่าจะจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะมันจะเจอประสบการณ์แบบนี้นะ
ครับผม
นี่เราก็ถวายผ้าห่มสีทองไว้บูชาที่ฐาน ที่วางเป็นแท่นนะ เป็นแท่นที่รอยพุทธบาทที่ท่านได้มาจากหินกองจังหวัดสระบุรี เดี๋ยวเราก็ต้องไปฉันเพลตอนนี้ 11 โมงแล้วเนาะ
ตรงนี้มี ผมที่ได้จารึกคณะ TamroiPhrabuddhabat ไว้ด้วย
อ้าวงั้นเหรอไหนอยู่
ถวายเป็นพุทธบูชาครับอันนี้เป็น
อ๋อ
โดยธรรมดาก็ไม่เคยจารึกขนาดนี้ครับ
อ๋องั้นเหรอ อ๋อเขียนไว้อย่างนี้แหละ
ครับ
เจ้าภาพเขาจะได้โมทนาเป็นหลักฐานหน่อย เอาละ สา
โมทนาบุญกับหลวงปู่กองแล้วก็คณะปฏิบัติธรรมโลกทิพย์โดยมีหลวงพ่อด็อกเตอร์ขนองเดินอุไร
<laughs> ใช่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 สาธุไป
ใช่ไหมครับ
วัดถ้ำรัตนมงคล
วัฒนะ
อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ถ้ำกว้างใหญ่สวยงาม มีพระนักเรียนนายร้อยมาบวชอุปสมบทอยู่ที่นี่หลายสิบรูป เป็นถ้ำโปร่ง จะเดินเข้าไปข้างในดูเนาะ อ๋อ
ข้างในมีถ้ำครับ
มีถ้ำใหญ่อยู่อ่ะ
ครับ
อ๋อ
ไปได้
อ๋อถ้ำโปร่งนะเห็นท่านว่าเมื่อกี้นี้ ที่เราเดินเข้ามาในบริเวณถ้ำเป็นถ้ำที่ทะลุถึงกันเนี่ยกว้างใหญ่มากเป็นถ้ำ โปร่ง อากาศถ่ายเทได้ดี ต้นไม้ครึ้ม และอัญเชิญพุทธรูปประดิษฐานองค์ใหญ่ไว้ที่นี่สีทอง ภายในถ้ำ รัตนมงคล ทางโน้นเป็นบันไดนี่ไปไหนอ่ะ
มีครับพระบรมธาตุอยู่ในนี้ครับ
อ๋อ
ที่เป็น
ที่วัดเจดีย์เหรอ
พระเจดีย์มีพระบรมธาตุด้านใน
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่ต้นไม้บังพอดี มีพุทธรูปอยู่ตรงนี้ด้วย ธรรมชาติสร้างสรรค์ได้สวยงาม พอทางโน้นก็เดินทะลุมาได้เหรอ
ได้ครับทะลุออกได้
อ๋อทะลุมาได้ ห้องที่ดี ลักษณะเป็นมุมเชิญได้เลยโยม เชิญได้โยมเข้าไปลึกไหมน้อง เข้าไปลึกไหม เข้าไปในถ้ำลึกไหม
ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ลึกเท่าไหร่
มีพระพุทธรูปมี
อ๋อ โอ้เพิ่งมาครั้งแรก
งดงามอยู่มากมาย
ดี เหมาะในการ
เป็นเสมือนโบสถ์นะ
ใช่ธรรมชาติสร้างสรรค์ดีมากเลย ตอนนี้เราเดินเข้ามา ภายในถ้ำ รู้สึกว่าไอเย็น ปะทะ มันก็ติดแอร์นะ ข้างใน ขณะนี้เราเดินทางมาถึง วัดพระพุทธบาทเขานางนม อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีเดี๋ยวรถจะวิ่งเข้าไป เข้าไปเลย เราจะเห็นยอดเขาอยู่เบื้องหน้า ขณะนี้รถก็วิ่งเข้ามาถึง เชิงเขาแล้วเราจะเห็นยอดมณฑปแต่ไกลเป็นเขานมนาง นางนม ให้เราซูมเข้าไปใกล้ๆจะเห็นมณฑป อยู่บนยอดเขา เดี๋ยวเราเดินทางต่อไป คืออาตมาก็เป็นคนฟื้นฟูรอยพระบาทมาทั่วประเทศนะ พอดีเพิ่งรู้ว่ามีที่นี่ว่าเอ้ยมันตกค้างมาได้ไงเนี่ยเขาเล่าว่าไงล่ะปู่ย่าตายายเนี่ย
โอ้ฉันก็ไม่ใช่คนที่นี่แต่มาก็เห็นแหละ
แล้วแต่ว่าเขาว่า
ก็
อยู่นานแล้วว่างั้นนะ
อยู่นาน
เขาบอกว่าเวลาไฟไหม้อะไรไง
ไม่เป็น
ไฟไหม้ป่าไม่เป็นไรเลย
เป็นเจ้าแม่
เจ้าแม่อะไรล่ะอยู่ที่ศาลอยู่ข้าง
เจ้าแม่ เขาแม่นมเขาจะมี3
โอ้
คนนะ แม่นมหลวงพ่อถินหลวงเตี่ย มี3 คน
โอ้แต่ก่อนมีบ้านคนเยอะไหมล่ะโยม
ไม่มี
เป็นป่านี่เนาะ
เป็นป่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรสบายเลย
โอ้ เขามีงานประจำปีไหมที่นี่นะ
มีทุกปี
มีทุกปีมาตั้งแต่โบราณเลย
ใช่จ้ะ
เดือนไหนอ่ะเดือนไหนอ่ะ
เดือน 3ถ้าพูดถึงว่าเขาจะเวียนเทียนบางทีถ้ามันไปตรงกับเดือน
กลางเดือน 3
4เขาก็เลื่อนเหมือนกันนะ
โอ้
เขาเลื่อน
อ๋อกลางกี่วันละงานมีงาน
3 วัน
อ๋อมีคนเยอะไหมโยมนะ
โอ้ยคนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
เป็นคนพื้นบ้านหรือว่ามาจากที่อื่น
ช้างเยอะ มาจากที่อื่น
เขา
คนพื้นบ้านก็เยอะคนที่อื่น
โอ้ขนลุกเลยเนาะเขาเล่าเขาแสดงว่าเขาสักเคารพนับถือกันที่นี่เนาะ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยอะ เด็กก็คือยังคนนั้นไง ก็มาเที่ยว ก่อนที่ทางมันเป็นลูกรังใช่ไหม
สมัยก่อน
ทีนี้เขาก็ ไปบนเขาอะแต่เขาไม่เห็นศาลเขาว่าเขาไม่เห็นศาลเขาก็ตบขี้ฝุ่นจากเท้าเขา